ดียามเช้า โอ้ บ่ได้หาลิตร สวัสดีทักทายเพื่อนๆ ยามเช้าเด้อ วันนี้นะคะ ก็มาทักทายเพื่อนๆ นะคะ อยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน จะให้ดูบรรยากาศตอนเช้าเนาะ เอาไปกันไหนนะน้องๆ บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ ท้องทุ่งนายามเช้า บ้านเฮานะคะทุกคน อันนี้จะต้นมะม่วงบ้านเจี๊ยบ ทุกปีมันลูกใหญ่นะทุกคน แต่ปีนี้ทำไมลูกมันเล็ก แต่ดีหน่อยค่ะ มันไม่เน่าเนาะ ทุกปีน่ะเน่าค่ะ กินแบบพอมันจะสุกแล้วมันไม่สุกนะคะ มันเน่าหมด แต่ปีนี้มันลูกเล็กแต่ว่ามันไม่เน่าเนาะ เบิ่งบรรยากาศยามเช้านะคะ บรรยากาศยามเช้า เอาควายมาเล็มหญ้านะคะ ควายมาเล็มหญ้า อันนี้ก็ควายพ่อซาดนะคะ ควายเฮานู่นนะคะ อยู่นา บ่ได้ถ่ายทำมาให้เบิ่ง เพราะว่าเจี๊ยบบ่ได้ไปนากับแฟนเนาะ นี่พ่อซาด <laughs> เจ้าควายครับผม <laughs> โตเลอ โตเลอ <laughs> พ่อซาด เราเอาควายไปเล็มหญ้านะคะ บรรยากาศเขียวชอุ่ม เนื่องจากว่าฝนตกนะคะ ฝนตกนะคะ ตรงนี้แต่ก่อนเป็นสวนอินทผลัมนะคะ เพิ่นรื้อออกหมดเลยค่ะ ที่เจี๊ยบเคยถ่ายให้ดูนะคะ เพิ่นรื้อออกหมดเลยค่ะ นี่ มันก็จะเหลือไว้ต้นหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้น มันน่าจะเหลือไว้กินแค่ต้นสองต้นเนี่ยแหละค่ะ นอกนั้นเพิ่นก็รื้อออกหมดเนาะ บรรยากาศ มันจะเป็นนาเพิ่นบริเวณหน้าบ้านเจี๊ยบนะคะ อันนี้ก็บ้านป้านะคะ บ้านป้า นะคะ บรรยากาศ อากาศดีๆ บริสุทธิ์ยามเช้าจ้าทุกคน บรรยากาศดีๆ ยามเช้าเช้า เดี๋ยวเราไปรดน้ำต้นไม้ก่อนค่ะ เราจะเดินไปรดน้ำต้นไม้ค่ะทุกคน ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามาอีก ไม่เป็นไร ก็ถือเอานะคะ ทุกคน มาดูสวนพริกแม่เจี๊ยบค่ะ นี่ ปลูกพอได้กินค่ะทุกคน ก็ปลูกมะละกอด้วยเนาะ เราก็จะข้ามไปอีกฝั่งนะคะ กำแพงนะคะ ทุกคน เราก็จะมารดน้ำให้แม่นะคะ อันนี้ต้นมะฮุ่งแม่นะคะ ของเจี๊ยบปลูกยังไงก็ไม่ได้กินค่ะทุกคน คำพ่อกับแม่ปลูกแล้วได้กินโลด เรามาปลูกให้จั่งได้กินเนาะ ถ้าแม่ไม่ปลูกให้เราก็ไม่ได้กิน นี่เปิดน้ำก่อนนะคะ เป็นผักสวนครัว นี่ก็ที่ที่น้องสาวนะคะ ซื้อไว้ว่าจะไว้สร้างบ้านนะคะ ว่าจะไว้สร้างบ้าน ต้นนี้ก็ไม่ดกเท่าไหร่ค่ะทุกคน พริกของเรานะคะ นี่ผักอีตู่ค่ะ ผักคุณตู่ ต้นมะละกอ ปลูกไว้เยอะเลยค่ะ ก็มีต้นเงาะต้นอะไรด้วย นี่ก็เป็นคอกควายนะคะ แล้วก็มีฟาง น้ำต้นไม้ก่อนนะคะ ให้มันซุ่มๆ ก่อนทุกคนเอ๋ย นี่ทุกคน แล้วก็มาปลูก อันนี้กงมักสีดาค่ะ เป็นหลายหน่วยแล้วเนาะ เป็นหลายลูกแล้ว อันนี้ก็พอมันใหญ่แล้วมันเหมือนมันจะหล่นนะคะ จะหล่นจะร่วงเนาะลูกนี้ เพราะว่าดินมันแห้งค่ะทุกคน เพราะว่าฝนไม่ตกค่ะ เราก็ไม่ค่อยได้มารดน้ำต้นไม้ มีแต่แม่นะคะมา ความสุขนะ ความสุขแต่ละคนบ่ได้คือกันเด้ เฮาก็เฮ็ดไปนี่นะคะ เราก็ทำไปเนาะ ว่าจะไปหาเห็ดก็ลูกชายว่าจะไปตัดผม ก็เลยไม่ได้ไป อันนี้ต้นละมุดค่ะ โตไวๆ เด้อ ข้อยก็อยากให้โตไวๆ อยู่ ต้นละมุดแม่ซื้อมาปลูกสองต้น แต่ของเจี๊ยบซื้อมาต้นเดียว สุดทางกินค่ะ นี่ก็หมากแตง หมากแตงไฮ่ หรือว่าแตงไทยนะคะ บ้านเจี๊ยบเอิ้นหมากแตงไฮ่ได้ทุกคนเลย นี่เป็นลูกแล้วได้ สองลูก อันนี้คือหว่านไว้เฉยๆ นะคะ หว่านเมล็ดไว้ เขาก็เสียบไว้ เสียบไว้ใต้ต้นไม้ของเรานี่แหละค่ะ แล้วมันก็ออกเป็นลูก ออกดอกออกผลนะคะ นี่ มีสามหน่วยนั้นอีก ปลูกไว้เผื่อได้กินนะคะทุกคน บางทีแกก็ถ้าไม่มีใครกินแกก็ปลูกไว้ให้เป็ดให้ไก่ค่ะ มาเบิ่งฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ ที่ฝั่งนี้ก็จะติดกับทุ่งนา อันนี้หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ หว่านข้าวเรียบร้อย ข้าวก็ออกเรียบร้อย ปีที่แล้วเจี๊ยบดำค่ะ นาเจี๊ยบดำจ้ะทุกคน แต่ปีนี้ไม่ได้ดำนานะคะ ตอนแรกเจี๊ยบว่าจะทำนาปังมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ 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 แต่ทีนี้น้าไม่ให้ทำนะคะ ก็เลยทำแค่ตรงนั้นค่ะ ทำแค่ตรงนั้นเนาะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ทำ ถ้าทำเจี๊ยบก็น่าจะได้ข้าวเยอะอยู่นะทุกคน ถ้าทำตรงนี้นะคะ แต่ก็ทำไปประมาณเนี่ย นา 4 ไฮ่เนาะค่ะ เนี่ย สี่คันนาเนี่ยนะคะ ที่เฮาเหลียวเห็นประมาณนี้เนาะ จะทำแค่นั้นแหละค่ะ ทำนาปัง อันนี้ก็คือข้าวนาปีของเรานะคะ หว่านเรียบร้อยค่ะ นานครพนมเสร็จเรียบร้อยค่ะ เหลือแต่นาทางสกลบัด ยังบ่ทันได้หว่าน พวมละ รถไถพวมละขึ้นไปไถนะคะ โอ้ แตงไทยยายบนสุกแล้วค่ะ แตงไทยยายบนสุกแล้ว เนี่ย เหลืองละ ของเจี๊ยบนะ เจี๊ยบปลูกไว้ในที่เจี๊ยบนะ ไก่ไปเขี่ยค่ะ ไก่ไปเขี่ย ก็เลยบ่มีลูกให้เบิ่งอะค่ะ ปีที่แล้วเจี๊ยบปลูกฟักทองแล้วก็แตงไทยเนาะ ก็เป็นหมากอยู่ อันนี้ต้นนี้ก็มีหมาก เห็นไหม ก็เป็นต้นลิ้นจี่ของเรานะคะ มีแต่ใบ แมงไม้มากินใบหมดค่ะทุกคน ลิ้นจี่แม่ก็ได้ เบิ่ง ละงองละแงงอยู่ แมงไม้มากิน อาหารก็เป็นคูหนองตูบนะคะ ที่ก็จะติดกับริมหนองตูบนะคะทุกคน ถมหลายอยู่ได้นี่ดินนี่ สำหรับบ่เป๊พันรถเพิ่นนะ <laughs> ถมเยอะเลยค่ะทุกคน มันเป็นที่แบบว่าติดสระนะคะ มันเหมือนเราถมหนองค่ะทุกคน ก็เลยเปลือง เดี๋ยวปิดน้ำก่อน ควายของลุงกับป้าเจี๊ยบนะคะ ยังนอนอยู่เลย เพิ่นยังไม่ได้เอาออกคอก ส่วนของเจี๊ยบแม่ไม่น่าจะไปเอาออกแล้วค่ะ เอาเพิ่นเล็มหญ้าแล้ว ของเจี๊ยบก็ประมาณตัวเท่านี้แหละค่ะ เจ้าช้างเจี๊ยบ ค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาชมสวน แล้วก็มาชมบรรยากาศตรงหน้าบ้านเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วค่ะ เราจะกลับแล้วนะคะ ข้ามฝั่งไปอีก อึ๊บ เดินกลับบ้านค่ะทุกคน เดินกลับบ้านนะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย